ระหว่างการเลือกลงทุนซื้อหุ้นใน Stock market vs การซื้อบ้านให้เช่า อันไหนดีกว่ากัน มาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแพมนะคะ เป็น Real Estate Agent วันนี้ Black Friday Shopping คนอื่นเขาก็อาจจะไปช้อปปิ้งกันหรือช็อปออนไลน์ เรานะ พอละช้อปปิ้ง อยู่บ้านพักผ่อนทำอย่างอื่นดีกว่า แทนที่จะไปช้อปปิ้ง เรามาพูดถึงเรื่องการลงทุนดีกว่าเนาะ ขอยกคุณปู่นะคะ The Great Warren Buffett คุณปู่ของเรา เขาก็พูดอยู่เสมอนะว่า always invest your money in different basket ซึ่งแพมก็จะกล่าวแค่ two different basket นะคะ วันนี้ก็คือลงทุนใน stock market และก็ลงทุนในบ้าน อันไหนดีกว่ากันเริ่มจากการ ถ้าจะให้แพมบอกนะ อันไหนดีกว่ากัน แพมก็บอกว่าดูบ้าน ดูทั้งสองอย่าง ดู3อย่าง ดู5อย่างไปเลยค่ะ ถ้าเรามีแนวทางทำไปเลย แต่วันนี้จะขอพูดแค่2อย่างเน้นๆ ก็คือ ลงทุนใน Stock vs ลงทุนซื้อบ้านเช่า นะคะ ก็พูดง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าการลงทุนใน Stock ก่อนละกัน การลงทุนใน Stock เนี่ยไม่ต้องใช้เงินเยอะ แค่คุณเปิดbrokerage account หรือว่าเปิด Roth IRA 401k หรือว่า HSA account ก็คือ Health Saving Account นี่นะคะ คุณก็สามารถที่จะซื้อ fractional share มี 5 เหรียญ มี 10 เหรียญ 100 เหรียญ ก็สามารถที่จะซื้อหุ้นดีๆ ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือข้อที่ 1 ของการซื้อหุ้นก็คือไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลงทุนในการซื้อบ้านเช่าล่ะ มันก็ต้องใช้เงินเยอะค่ะ อย่างน้อยๆ เน้นๆเลยค่ะ เอาแบบเอาเงินน้อยๆเลยเนี่ยที่สุดเลย ถ้าเกิดลงทุนในการซื้อบ้านนี่นะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อบ้านแค่ 50% fractional share ของบ้านไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณไม่สามารถที่จะซื้อบ้านครึ่งหลัง ต้องซื้อบ้านทั้งหลัง ซึ่งนั้นก็ต้องใช้เงินเยอะ อย่างน้อยๆ ง่าย ๆ เลย ถ้าเกิดว่าจะซื้อบ้านราคา 100,000นะแพงจะยกตัวอย่างบ้านราคา 100,000 ง่ายดี ก็คือคุณต้องมีเงินอย่างน้อยถ้า FHA loan นะคะ โดยมากเป็น loan สำหรับ first time buyer ขออธิบายเรื่อง FHA loan นิดนึงก็คือถ้าเราจะซื้อบ้าน FHA loan นี่นะคะให้เช่าเราจะไม่สามารถให้เช่าได้เลยทันทีนะคะ เราต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นก่อน 1 ปีถึงจะให้เช่าได้ หรือว่ามันจะมีวิธีการอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นคนโสดยังหนุ่มยังแน่น คุณก็แบ่งบ้านนั้นให้คนอื่นเช่า ซึ่งจะเป็น อะไรที่ดีมากขอบอก คราวนี้กลับไปที่down payment กันต่อค่ะ ก็จะดาวประมาณดาว 3.5%แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคะ บางคนบอกว่าซื้อบ้านโอ้แค่ 3.5%ใช้เงินแค่ 3,500 4,500 ก็ซื้อบ้านได้แล้วไม่จริงค่ะ เพราะว่าคุณก็ต้องเตรียมเงินแยกต่างหากไว้เพื่อ closing cost นะคะ นอกจากว่าคุณจะซื้อบ้านราคา 100,000 เพื่ออยู่อาศัยเองโดยใช้ FHA loan แล้วก็ ขอ settlement help นะคะ เงินช่วยเหลือจาก seller ซึ่งจะมีสิทธิ์ได้ถึง 6%แต่ว่าณตลาดขนาดนี้ แล้วก็ seller ที่ไหนคะจะมายอมจ่ายค่า closing cost ให้เรา 6%มันยากมากค่ะ 3%นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมเงินไว้เลยค่ะ ค่า closing cost closing cost เนี่ยมันก็แล้วแต่ละ state นะคะ บาง state ก็อาจจะเป็น 5% 6%บาง state 8% 10%แล้วแต่ แพมจะยกตัวอย่าง 8%ละกัน เอาแบบกลางๆให้เข้าใจกันง่ายๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะซื้อบ้านได้ราคา 100,000 เนี่ยคะ คุณต้องมีเงินประมาณ 11.5%ก็ราวๆ 115,000 เหรียญนะคะ ในการที่จะซื้อบ้านราคา 100,000 แล้วถ้าเกิดว่าซื้อบ้านราคา 100,000 แล้วเนี่ย เดี๋ยวแพมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าจะมี cash flow passive income เข้ามาเท่าไหร่ แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่ภายใน 1 ปีนะคะ เดี๋ยวมาดูตารางของแพม เดี๋ยวจะเปิดคอมพิวเตอร์ให้ดูแล้วกันยกตัวอย่างไปเลยนะคะ อันนี้เราก็เข้ามาใน MLS เว็บไซต์นะคะ ซึ่ง Realtor ทุกคนเนี่ยก็จะมี access เขาก็จะมีตารางคำนวณให้เรียบร้อย ซึ่ง property นี้อ่ะเป็นบ้านเช่าของแพมเองที่ซื้อแพมซื้อสองหลังนะคะ ติดกันแต่ว่าซื้อห่างกันน่าจะประมาณปีปีหน่อยๆนะคะหลังนี้จริงๆแล้วแพมซื้อที่135,000 เหรียญ แต่ว่าจะเอาที่ 100,000 เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ เอา down payment สมมติว่าคุณเป็น first time buyer เนี่ยนะ down payment 3.5%ก็คือ 3,500 เหรียญใช่ไหมคะmortgage amount ก็จะเหลือประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้ค่ะ 96,000 นะคะ ทีนี้มันก็จะมีค่า closing cost ขึ้นมา ค่า closing cost เนี่ย ก็จะเป็นพวกเอาlawyer fee นะคะ ค่าทนาย มันจะมีค่า inspection ที่เราต้องจ่ายก่อนล่วงหน้าแล้วประมาณ 750 เหรียญ แล้วมันก็จะมีค่า title search ค่า insurance ค่า title insurance แล้วโดยเฉพาะคนซื้อบ้าน FHA loan เนี่ย มันก็จะมีค่า PMI ที่ต้องจ่ายนะคะ จะเห็นไหมคะตัดตอนมาตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเห็นง่ายๆเลยว่าบ้านราคา 100,000 ลงดาวน์ไป 3.5% 3,500 แล้วก็ในแต่ละเดือนนี่นะคะ จะต้องprincipal and interest เนี่ย 406 เหรียญ real estate tax เดือนละ 135 เหรียญ homeowner insurance ประมาณเดือนละ 55 เหรียญ mortgage insurance ก็คือ PMI นี่นะคะ เพราะว่าเรา down payment ต่ำกว่า 20%และ FHA loan เราก็ต้องจ่าย PMI เนี่ย ไปเรื่อยๆนะคะ เดือนละ 80 เหรียญ อันนี้หักออกไม่ได้หักออกได้ก็เฉพาะเรา refinance เท่านั้น เพราะฉะนั้น total ของ monthly payment เนี่ยนะคะ แต่ละเดือนก็จะประมาณ 676 เหรียญ และก็ค่า closing cost รวมต่างๆ ในการซื้อบ้านนี้นะคะ อย่างที่แพมบอกประมาณ 11.5%เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณก็จะต้องนำเงินรวมทั้ง down payment และค่าใช้จ่ายต่างๆ ประมาณ 11,500 เหรียญนะคะ จริงๆแล้วเพราะว่ามันก็จะรวมค่า inspection ด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีเงินมาเลยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยประมาณ 11,500 เหรียญตูมหนึ่งเพื่อที่จะซื้อบ้านเช่าให้ได้หลังหนึ่งนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาพูดถึงบ้านค่าเช่าบ้านนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้ทำได้ค่าเช่าที่เดือนละ 1,250 เหรียญนะคะ 1,250 เหรียญก็ไปหักกับค่า mortgage 670 672 เหรียญ ค่า mortgage 672 เหรียญนะคะ ก็แพมก็จะเหลือ cash flow ประมาณเดือนละ 578 เหรียญ ทีเนี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น เช่นค่า maintenance เราอาจจะต้องมีซ่อมอะไรบ้าง แพมก็จะกักไว้ 1%ของราคาบ้าน แล้วก็จะมีค่าrental permit ในบางพื้นที่นะคะ บางพื้นที่ก็ไม่มีเอาอย่าง worst case scenario เลย อย่างน้อยๆ แพมก็มีแล้วประมาณcash flow ที่เหลือเนี่ยนะคะ เดือนละ 400 เหรียญ นี่ worst case นะคะ จริงๆ แล้วแพมได้ประมาณ400 ประมาณ 500 ถึง 600 เหรียญต่อเดือน แต่ว่าเอาแบบ worst case scenario 12 เดือนนะคะ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย คุณก็จะได้กำไรเนี่ยนะคะ คือ cash flow 2,450 เหรียญอ่ะกำไรเนี่ย คุณไม่ต้องจ่าย tax นะคะ รู้ไหมคะ เพราะว่ามันจะมีค่า depreciation ของ property ถ้าคุณซื้อหุ้นเนี่ย ถ้าคุณซื้อหุ้นใน brokerage account ถ้าคุณได้กำไรมาจาก dividends เนี่ยนะคะ คุณก็ต้องไปจ่าย tax ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยน่ะlandlord เนี่ยแทบจะไม่ต้องจ่าย tax เลย เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะproperty จะ depreciation เพราะว่ามันจะไปหักลบกัน มันก็เหมือนกับว่าไอ้กำcash flow ที่เราได้มาเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องจ่าย tax เป็นfree money นะคะ มันเป็นทางด้าน real estate rental property อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือว่า แล้วเงิน 672 เหรียญนะเราเป็นคนจ่ายไหม ไม่เลยค่ะ เราไม่ได้จ่ายเลย tenants นะคะ คนเช่าเขาเป็นคนจ่ายค่า mortgage ให้เรา เพราะฉะนั้นเงินที่เราลงทุนไปเนี่ยค่ะ ก็คือมีแต่ได้กับได้ แล้ว property มันก็จะ increasing in value นะคะ จะเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเสือนอนกิน แต่จริงๆ แล้วมันก็ต้องมีการ manage หรือว่าจัดการบ้านเช่า มันก็ไม่ถึงกับนอนกินเท่าไหร่ แต่ก็คือเราไม่ได้ทำงานทุกวัน ไม่ได้ทำ8 ชั่วโมงทุกวันนะคะ ทีนี้ เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างถ้าเกิดว่าคุณซื้อหุ้น Dividend พูดง่ายๆคือเราซื้อหุ้น Apple ละกันเป็นหุ้น Value ก็คือเป็นหุ้นที่มีการเติบโตที่ดี แล้วก็มี Dividend ด้วยก็คือมีปันผลทุกๆ quarter นะคะ ก็เลยจะยกตัวอย่างหุ้น Apple หรือว่าใครๆจะซื้อหุ้น FANG ก็แล้วแต่ตามใจแพมจะเลือกขอเลือก Apple หุ้น Apple มาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือว่าคุณก็จะซื้อ หุ้น Apple เนี่ยเอาเงิน และถ้าจะมาเปรียบเทียบกันก็คือเอาเงิน 11,500 เหรียญที่จะไปซื้อบ้าน มาซื้อหุ้น Apple ล่ะ ก็ อันนี้แพมขอเปรียบเทียบง่ายๆ ในการซื้อหุ้น Apple นะคะ ก็คือเราเอาเงิน 11,500 เหรียญที่จะไปซื้อบ้านนี่นะคะ มาซื้อหุ้น Apple ซึ่งตอนนี้หุ้น Apple ก็ราคาประมาณ 120 เหรียญต่อแชร์นะคะ ซึ่งก็จะซื้อได้ประมาณ 95.83 แชร์ แล้วก็หุ้น Apple จะมีปันผล Dividend นี่นะคะ ทุกๆ quarter หุ้นละ 0.82 ซึ่ง 4 quarter ก็คูณ 4 เข้าไป และใน 1 ปีนี้นะคะ ก็จะได้ 314.33 เหรียญต่อปีนะคะ เป็นไงคะ เปรียบเทียบให้ดูกันง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เวอร์ชั่นที่แบบว่ายุ่งยากกว่านี้ more complicate กว่านี้เนี่ย เดี๋ยวแพมจะทำให้ดูอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็แล้วแต่ใจของแต่ละคนว่าจะซื้อหุ้นหรือว่าจะซื้อบ้านเช่า ซึ่งถ้าเป็นแพมแพมก็ทำทั้งสองอย่างค่ะ ก็คือระหว่างที่แพมเก็บเงินรอที่จะไปซื้อบ้านเช่านี่นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะ แพมก็เอาเงินนั้นไปลงทุนในหุ้นที่พื้นฐานดีๆ เพื่อให้ได้ผลกำไรมา แล้วก็พอถึงเวลาที่แพมจะซื้อบ้าน แพมก็ขายหุ้นแล้วเอามาซื้อบ้าน ค่ะ หวังว่าคนจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ Don't forget invest in your life. Thank you. บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ